ครับ อันเนี้ยนะครับ
คุณผู้ชมฮะวันนี้โดนจับกุมเรียบร้อยนะฮะพักสักครู่ครับคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะวันนี้ยังมีเรื่องเกี่ยวกับสำนักสงฆ์จำได้ใช่ไหมฮะสะเทินน้ำสะเทินบกเนี่ยนะฮะรวมทั้งวันนี้ล่าสุดนะฮะหมอปลา ไปเจอแม่น้องชมพู่บรรยากาศเป็นไปด้วยความชื่นมื่นแม้ว่าก่อนหน้านี้หลายคนอาจจะสงสัยว่าคุณแม่สาวิตรีจะต้อนรับหมอปลาไหมเพราะหมอปลาเอาจริงสมัยก่อนไปอิงอยู่กับลุงพลนี่ฮะวันนี้บรรยากาศมีหลวงพี่พระมหาไพวันด้วยเดี๋ยวกลับมาฮะ
เร้าใจแบบนี้ต้อง All New Nissan Kicks e-Power เจ้าของรางวัล Technology of the Year 2021 จากญี่ปุ่น ออก Kicks รับประกันคุณภาพรถใหม่ 5 ปี หรือไม่เกิน 150,000 กิโลเมตร ขับฟรี 90 วัน เมื่อจองรถภายใน 4 เมษายนนี้
ครั้งแรกวิตามินในโลชั่นของนีเวีย C&E มีวิตามินซี 95% ผิวดูใส ฉ่ำเด้งใน 7 วัน Juicy Juicy การันตีด้วยยอดขายกว่า 3 ล้านชิ้นนีเวีย C&E ลองเลย
เปิดจังหวะซ่ากับโค้กวันนี้แค่ดื่มโค้กสแกน QR พิมพ์โค้ดใต้ฝา Enjoy Jukes Music และรางวัลอื่นๆอีกมากมายมูลค่ารวมกว่า 13 ล้านบาทถึง 31 พฤษภาคมนี้โค้กเปิดจังหวะซ่าในตัวคุณ
เปลี่ยนบ้านของคุณให้กลายเป็นทุ่งซากุระและวอเตอร์ลิลลี่ เปิดรับช่วงเวลาดีๆด้วยกลิ่นหอมละมุน ใหม่เกรดกลิ่นซากุระและวอเตอร์ลิลลี่ SC Johnson
เพราะการเรียนรู้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา เสริมเข้าด้วย S26 Go Progress ที่มีสฟิงโกไมอิลิน ทุกการเรียนรู้ของเขายิ่งใหญ่เสมอ S26 Go Progress มีสฟิงโกไมอิลิน
มาดูกันสิว่าต้มข่าไก่ของใครจะเป็นผู้ชนะ 9.5 คะแนนกันเลยทีเดียว
กรอบกรอบรสต้มข่าไก่รสชาติเน้นๆจากกะทิและกลิ่นเครื่องเทศแบบไทยๆอร่อยเต็ม10กรอบกรอบรสต้มข่าไก่เข้มข้นไม่จำเจ
แต่ละวันร่างพีชอะต้องหาทำหลายอย่าง
ใหม่วีต้าแอคทีฟ14มีวิตามินและสารอาหารรวม 14 ชนิด
ชีวิตหาทำแบบพีชช็อตนี้เลย
ใหม่วีต้าแอคทีฟ14
เพราะนิยามของอากาศวันนี้มีมากกว่าความเย็น แต่ต้องเป็นอากาศสะอาด
ที่เรามั่นใจ
สู่อีกขั้นของนวัตกรรมอากาศสะอาด Airvolution อากาศเพื่อลมหายใจของคุณไดกิน
ยุคนี้กินอะไรก็ต้องโพสโพสแล้วก็โพสแต่อย่าลืมเลือกกินของที่มีประโยชน์กาแฟแคลอรี่ต่ำชงง่ายๆกินแล้วโพสดื่มได้ทุกวัน Nature Gift Black Coffee ประโยชน์เพียบกับวิตามินและเกลือแร่
พลังแห่งมนต์เสน่ห์ พลังแห่งความหอม แป้งเย็นเภสัช กลิ่นหอมเกินห้ามใจ
ร่วมออกเดินทางกันอีกครั้ง เพื่อค้นหาการใช้ชีวิตที่ดีกว่า Michelin Motion for Life
รู้ไหมโกโก้ครันช์1กล่อง ให้คุณได้มื้อเช้าที่มีประโยชน์ถึง 16 ชาม ผสานคุณประโยชน์จากธัญพืชเต็มเมล็ดและช็อกโกแลตแสนอร่อย อุดมด้วยวิตามิน B5 ชนิดและมีแคลเซียม อร่อยคุ้มค่ามื้อละ 11 บาท โกโก้ครันช์ให้ความสุขทุกเช้า
ปวด บวม ฟกช้ำเฉียบพลัน ทาทันทีด้วย Reparil Gel N หลอดสีเขียว Reparil Gel N ปวดกล้ามเนื้อ ปวดข้อ รับนะ รับไปเลย รับพริลสูตรร้อน หลอดสีเขียว นวดบรรเทาอาการ รับพริล
สูตรลับความสุขของบ้านเดีย ก็เหมือนข้าวตังเจ้าสัวแผ่นเนี้ยปรุงด้วยความรัก ใส่ใจ ปรับและปรุง จนค้นพบ สูตรลับที่ลงตัวที่สุดของเรา เจ้าสัวข้าวตังหมูหยอง สูตรลับความอร่อยจากเจ้าสัว
ไม่ว่าฝันของลูกคืออะไร แม่พร้อมเป็นกำลังใจ เสริมด้วยมิวนิวทริชัวที่มีไลซีน ไม่ใส่น้ำตาลทราย
จะทำความฝันของเธอให้เติบ
มิวนิวทริชัว
รวมทุกความเป็นไปได้ให้ทุกเส้นทางเป็นได้ New Mitsubishi Outlander PHEV
ซ่ากับเป๊ปซี่เต็มที่กับสิ่งที่ใช่
อุปสรรคเข้ามาไม่เคยหยุด แต่ผมก็เอาชนะได้ทุกครั้ง เหมือนการเอาชนะรังแคที่กลับมาซ้ำๆ ใหม่ Clear Men ด้วย Triple Anti Dandruff เทคโนโลยี ออกแบบมาเพื่อผู้ชาย มั่นใจ 100%หมดกังวลเรื่องรังแค ใหม่แชมพูที่ร่วมดีไซน์โดยโรนัลโด Clear Men Ronaldo Edition
ว้าว ดูหนูสิ หนูโตขึ้นโตขึ้น
ลิ้นเบาๆหน่อยลูก
มีโอ Mother and Baby เพื่อแม่แมวช่วงตั้งครรภ์และให้นม และลูกแมวหลังหย่านม หลัง 4 เดือนหม่ำมีโอสูตรลูกแมวนะ
โอเค พร้อมนะครับ พร้อมนะ พร้อม พร้อม
กาแฟ Nature Gift Coffee Plus ชงง่าย พร้อมดื่ม
วัคซีนโควิดมันทำหน้าที่ยังไงครับหมอ
นี่คือวัคซีน สมมตินี่คือโควิด วัคซีนโควิด และนี่คือหน้าที่ของมัน วัคซีนทำหน้าที่เป็นเหมือนครูสอน ซ้ายขวา ให้ร่างกายสร้างภูมิคุ้มกันเชื้อโรคเมื่อได้รับเชื้อ ร่างกายจะสร้างภูมิคุ้มกันให้สู้กับเชื้อโรคได้ สังคมไทยสู้โควิด วัคซีนบวกวิธี New Normal
ปวดหัวเป็นไข้ ใช้บาคามอล500 บาคามอล500 ยาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้ พาราเซตามอล 500 มิลลิกรัม และที่สโลแกนยาวเพราะห่วงใย อยากให้คุณอ่านฉลากก่อนใช้ยา ด้วยความห่วงใยและหวังดีมีให้คุณบาคามอล500 พาราเซตามอล
สไตล์ที่ไปได้มากกว่า ทุกเส้นทางที่คุณเลือก New Mitsubishi Xpander Cross อีกขั้นกับ SUV ที่เป็นคุณ
ร้อนนี้ รหัสโออิชิ ทั้งแลกและลุ้นแลก ROV skin ใหม่จากโออิชิเท่านั้น รวมกว่า 3 ล้านรางวัล รหัสเดิมยังลุ้นกองทัพรถได้อีก วันนี้ถึง 31 พฤษภาคม 2564 ส่งผ่านแอปโออิชิคลับเท่านั้น
สนับสนุนโดย ปวดเมื่อยหลังไหล่ น้ำมันยาตรามาวิน มาวิน มาวิน โก้พัดลมชาร์จไฟ แขวนได้ลมแรง แสงไฟสว่าง พกเดินทางสะดวก เครื่องดื่มน้ำผลไม้เข้มข้นตราติ่งฟง สดชื่น หอมอร่อย Air Carrier Color Smart แอร์ที่เปลี่ยนดีไซน์ได้ ลงตัวกับทุกห้อง น้ำมันเครื่อง e n e o s น้ำมันเครื่องจากญี่ปุ่น
เอาละครับกลับมาครับคุณผู้ชมฮะอ่ะเอาจริงวันนี้ขอไปที่กกอก